ทางลงไปถ้ำนาคาครับผม
เดี๋ยวลองถ่ายรูปนะคะ
นี่ครับเป็น เหมือนเกล็ด ลำตัว เหมือนมากครับผม
ถ้าหน้าฝนจะสวยมาก ผนัง
นี่ดิ
ที่อยู่ไกลๆก็คือหมอกจะมีแต่เขียวนะครับ
อันนี้เห็นทั่วไปครับผม <laughs> คือสำบายเลยลูกพี่
แล้วก็มองไปภาพตรงนี้จะอยู่ในถ้ำเนี่ยจะนี่สวยสวยมาก
บ่โอ้ครับผม
นั่งตรงนี้แหละหันหน้ามาพี่ หันหน้ามาพี่ จับเลนไหน 1 2 3โอเค ไปเช็คโฟโต้ให้แม่บ้าง ไม่เอาไม่เอา ไปมุมกด ผมขาว เป็นจุดสำคัญขอพรตัวส่วนตัวเจ้าของนะคะ มากับหญิงมากับพี่หญิง
กำลังต่อแถวรอ
สุขภาพด้วยค่ะเด้อสุขภาพสำคัญมีหัวใจนะคะ
ครอบเศียร
เนี่ยเป็นหัวใจนาคานะคะ
ขอพร
สุขภาพขอให้พ่อกับแม่ได้ท้อง เปียกด้วย
ประตูเมืองบางบท นี่แหละครับ ไปมาตามรอยมาแต่เช้าเลยนะครับเด้อ <laughs>
มาใบบอยค่ะอ่อน
หรือจะจองใกล้พี่ไอก็ได้ครับผมเดี๋ยวผมแท็กไปให้ไว้ที่ไลน์ add ไลน์ไปให้ <laughs>
ก่อนที่เราตั้งใจมาขอหรือว่าบอกเลยค่ะ
หัวใจนาคา อธิษฐานขอพรเพื่อสุขภาพ
เอวหวาน
ยื่นไปถึงนี้นะ มองเข้าใจดี
เปรี้ยวมากเลยครับ
แขนบังหน้าแขนด้านนี้จะบังหน้านะครับเอียงไว้เออนั่นแหละ
แม่ไปหน่อย เมื่อกี้ ไป อันนี้บริเวณถ้ำนาคาครับผม ลงไปในถ้ำ ขอพร
พิชิตถ้ำนาคาค่ะป้ายของเรา
นะ
1 2 3
นั่งยังยอกกัน
ใช่ค่ะได้ 1 2 3 ภาพหนึ่งนะคะ 1 2 3โอเคค่ะ
ยืนกันครับ เอ้า
1 2 3ชี้หน่อยไหมชี้หน่อยไหม เรียบร้อยครับ
รอยายแกก่อนยายแกเพิ่งมาถึง
ไปค่ะ พ่อ ไปถ้ำพวง
รอยายแกก่อนยายแก
ครับผม ไปกันต่อครับผม
ตรงไหนเป็น snake eye อะ
<laughs>
Snake ยังไม่ถึง
<laughs>
มันไม่มืดหรอก ถ่ายรวมเลยไหมเดี๋ยว
เวลาเราเข้าที่
เดี๋ยวถ่ายรวมก่อนค่อยถ่ายสามคนเนี่ยไม่ได้ถ่าย
เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถว
อ่อน
อ่อนยาวต้องทำ
อ่อนยาว มันจะด่าเขาสุดเนาะอ่อนยาว
อ่อนยาวทำเหมือนเขา บ่เพราะมันมีไหลไหลไหล
เปิดหมวกได้ไหมครับเพราะว่าแสงมันหย่อน
อยู่ข้างหน้า
ทรงผมผมเป็นไงบ้างทรงผมผมเป็นไงบ้าง
รอค่ะ
โอ้โห ไปไหนต่อตอนนี้
ไปไหนต่อไปไม่ได้เดี๋ยวต่อจะต่อย ต่อจะต่อย
อืม
เดี๋ยวต่อจะต่อยนะแมว
ต้องนิดนึงครับผม หมวกหนึ่งสองสาม
ไม่เป็นไรค่ะมันปรับ
โอเคเรียบร้อยครับ
ถ้าไปยืนตรงนั้นนี่มันจะนั่ง
พี่ต้อมมาแม่
ไหนคือบึงของหลวง
ยับอีกลูกโอเคครับหนึ่งสองสาม มองกล้องค่ะมองกล้อง โอเคค่ะ ถ่ายคู่หน่อยไหมคะ
ไปยืนเนี่ย
ยืนเลยค่ะยืนก็ได้นั่งก็ได้ หนึ่งสองสาม เรียบร้อยค่ะ
ลองหันหลังก็ได้ครับแบบหันหลัง
อุ้ยสวย
เรียบร้อยแล้วครับมาดูก่อนครับ
สวยมากเลยอ่ะ
รูปนี่ครับ ไปขอ ถ่ายรูปหัวใจเด้อ
ได้ค่ะได้
รูปหัวใจครับรูปหัวใจ
หนึ่งสองสาม
ไป
ชี้เลยชี้เลยอ๋อหนึ่งสองสาม
กิจสันหลังครับผม อ๋อ นี่ไง จะไปเจดีย์กัน
หมดแล้วนี่นะคะ
ฮะ โอ้ เนี่ย
สัญญาณมีเป็นบางส่วนข้างในเย็นเย็นค่ะ ไปรับลมเย็นเพื่อก่อนแล้วก็ ไหว้พระแล้วเราจะไปต่อความลึกของบ่อน้ำจะอยู่ที่2 เมตร 20นะคะ
โอ้ นี่ครับ สะดือภูลังกาครับผม
คือบ่อนี้เขาไม่มีการลงไปชุบตัวนะคะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์สะดือภูลังกา บ่อชุบตัวจะอยู่ตรงแยกน้ำตกตาดวิมานทิพย์
ครับ
หน้าฝน
ตอนนี้ไม่มีน้ำ
ว่าไก่ค่ะ
ครับ มีจุดจอดฮอพร้อม
ถ้าจะขึ้นมันต้องใช้ ขึ้นทางหน่วยพระธาตุ เออขึ้นทางถ้ำนาคาเด้
ครับ
บอกว่าจะไปเจดีย์นู่นเจดีย์ผู้เสาหุ่น
อืม
ไปแล้วก็เดินกลับมา แล้วก็ขึ้นบันได140ขั้นถ้ำ เจดีย์หลวงปู่วัง
น่าจะไปปุ่นเลย
ใช่
ไปกลับแล้วค่ะ
โอ้
ขากลับเลยปะ
เอานี้ ได้บ่อันได้ใกล้กว่ากัน
อันนี้ใกล้กว่าขึ้นไปแล้วก็ลง
<laughs> โอเคครับไป เอายอดใกล้ๆกว่า
ก็ไม่เป็นไงคะเย็นนี่
โอ้ สั้นมากสั้นมาก
ใครไม่ไปนะคะตรงนี้ได้ค่ะซ้ายมือ เรามีร่มที่บ้าน เรามาลวกสิดังไหม พร้อมกันบันได140ขั้นค่ะ
ได้ครับผม
หมอจุ๋มขึ้นไหม มาอีกแล้วค่ะบันได
เริ่มตึงแล้วครับทีนี้ <laughs>
สูงสุด3 กิโลเมตร
โอ้ผมว่าสิมาพักอยู่ครับแต่เมื่อคืนนี่
ใช่ไหม
โอ้ฮัลโหลสิอยู่ไกล พักพี่แหละ
อันนี้คือมาแล้วกลับไหนกลับเลยไหมคะพี่
ก็จะพักที่นี่แหละครับ
พักก่อนแล้วค่อยไป
พักสักคืนก่อน แม่นแล้วครับ
ถ้ำนาคา ถ้าจะเป็นสูงสุดคือกองข้าวสีบุญเนาอยู่ถ้ำนาคีสูงที่สุดเลย
โอ้อันนั้น นาคี
ต้องไปฟังนาคี
แต่คงจะ
ถ้าจะไปต่อนาคีได้นะคะ
แต่คงจะไปไม่ถึงครับผม
พรุ่งนี้ <laughs> นาคีเดินง่ายพี่เป็นทางลาดเงาเลยบันไดช่วงเดียว
อ๋อ
ซ้ำช่วงแรกที่เข้าขึ้นนั่นแหละซ้ำนั่นแหละ
ครับ
เดินง่า
ดี เลี้ยวไปขาวๆคือ บึงโขงหลงครับผม
แมนค่ะแมน อันนู้นเจดีย์หลวงปู่เสาค่ะคันนู้นนะคะ คือจุดนี้ค่ะ
โอ้ ไป
น่าจะเป็นถ้ำปู่วังก่อนที่เราขาลงกลับ
อ๋อนี่ครับ
ประวัติตรงนี้
หลวงปู่วังครับผม เทพเจ้าภูลังกานี่ครับ เก็บอัฐิอยู่ตรงนี้ สวดหมอกก็ โอ้พอดีเลยครับผม โอ้ ซื้ออย่างก่อนครับพูดน้ำทีม พูด
อ๋อน้ำจิ้มชื่อเอวหวานค่ะ
เอวหวานครับผม
ฉายาเอวหวาน
เพิ่นใกล้ นี่ ผู้นำทีม ย่าน ใกล้แล้วครับผมหลงเพิ่นเลยนำทีมพร้อม <laughs> ดูครับทั้งหน้า